สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
อยู่ที่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์
โอ้ย
ตอนนี้เรา อยู่บนชิงช้านะคะ
ชิงช้าสวรรค์
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มาชมวิว มันก็เกี่ยวไป ลงก่อนเดี๋ยววันนี้
มันไม่กลัว
สัญญาณดูว่าคิดว่ามันจีสูงปะนี่
มัน
กลัว
ขึ้นไปบนสุดร้องไห้ค่ะทุกคน อยากลงก่อนตอนไหนก็กดเลย กดปุ่มแดง
ขี่มันคุ้มเหรอ ป๊าด ขนาดว่าท่านได้ขึ้นหมด คือเหม็นตีนเจ้าให้
แม่
หนูยังไม่ได้กินเลย เอ้ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว ให้คนชมวิว
แต่บางโทษค่ะมันรวมกันนะลูก
โทรศัพท์ล่วงไปลูกเด้อ
ไม่ทำไมในนี้สวยงาม
เหม็นตีน
เอานี่มันกินพอครับมันกูหน่อย เป็นมือ
ลิกโล และลิกโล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 ไปวันพีซิงแต่ไม่คุ้มเลย คนละ300พี่ก็ยังน่ากลัวแต่เวลามันให้น้อยมาก
เนี่ยภาพมันเต็มหน้าจอเลย
อ๋อ อายุมัน
พัก
แม่
หน้าจอ เช็คประมาณ2 นาทียามโหลดจังโหลดง่าย ไทย2ปิดไทย2ปิดอย่างนั้นครับ
โอ้ยแรงด้วยแต่ตอบนะ
ครับยามไทยเขากดแบ็กอีกกับไทยต่อครับ ใช้งานง่าย
เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปนะแก ไม่ขยับเคยเยื่อนไม่อะไรเลย นี่ในนี่สวย
คนขึ้นอยู่ลูก ตึกสวยไหม ถ่ายกับแม่พอภาพหนูมันไม่ชัดหรอก
ไม่จัดไม่จัด
ไปเอาภาพจากฟ้า
โอ้ยเอาอยู่แล้วนะ
ภาพจากกล้องแม่ มองดูวิว มองดูตึกอย่างนั้น
รู้สึกเสียใจ เกิดมาไม่เคยใช้เงินเยอะขนาดนี้
เพื่อเกิดไปเดี๋ยวไปหาเงิน เหรียญเก่า
ขึ้นแล้วค่ะทุกคนโยกเยกโยกเยกด้วย มันจะลงหรือขึ้นเนี่ย
คือ
เฮ้
ขึ้นสูงสุดแล้วสูงที่สุดแล้ว สุดแล้วนะ
โอ้ยเสียวใส่
มันโยกเยกอะ
สวยไหม
บางคนข้างล่าง
สวยมาก
สวยอยู่ อ่ะของงานวัดก็ว่าสูงแล้ว
หันหมจอดรถเห็นเจ้าที่เขา
โอ้สูงมากค่ะทุกคน
หม้องหั้นน่าจะแม่นมั้งมันเปิดใหม่แล้วแต่เก่าอยู่ฝั่งขวาข้างหลังเรานี่ลานข้างหลังนกเนี่ย
อ๋อลานบ่ใหญ่นะว่าติ
อันนี้น่าจะเฮ็ดใหม่มั้งคะเพิ่นมันเพิ่นขยายที่
ลานจอด อิหยังครับ
อืม
ตรงโค้งพับเลยครับ
อันนี้ดะ
อันนี้ครับอันทึมๆ
สีแดงๆอ่ะ
ครับอันไฟดำบอนอันไฟเขียวๆเหลี่ยมๆข้าง
ต้องไปตัดเสียงอีก
ไฟ
อ๋อไฟเนี่ยมันเป็นอัน
ครับ นี่นะเต้นตึ๊บๆนี่
เป็นกะเทยโชว์ไหม
อ๋อ
ฮาเวอเล่อิหยังเพิ่นอิหยัง
โอ้ในหั้นน่ะ
ก็เป็น
ว่า
หมู่นางกะเทยโชว์
โอ้
แม่คะวัน พรุ่งนี้ไปเอ้ยวันพรุ่งนี้ไปอะไรนะแลนแคนแลนอะไร
ดรีมเวิลด์
ดรีมเวิลด์ วันพรุ่งนี้จะไปดรีมเวิลด์ เดี๋ยวจะตัดต่อคลิปขี้เกียจตัดเสียงแล้วทำไมมันโยกเยกโยกเยกน่ากลัวจังเลย
อือ
ทุกคนมองทางนั้นดิ
เสียว สามรอบเลยเนาะ
อ๋อ
สูงสุดแล้วใช่ไหมนี่เอาเลยสูงสุดตอนไหน
เอาแล้ว
มันสูงมากเลย
แต่ทำไมขับรถเสียวกว่านี้
บ่คิดว่ามันสิเสียวปานนี้
สูงซื่อแต่ว่าขึ้นชิงช้า อยู่งานซ่อนอ้ายวินหัว
อันนั้นมันเร็วโพดเนาะก็มันโยงเยงโพดแต่ว่ามันแคบโพดไหม
มันขึ้นเรื่อยๆเดะแฮ่งวิน
มันเป็นยังไง
วินแบบวินมันเกือบวินสิตายน่ะวินเป็นตาตาย
ผมพ่อแม่สู้กัน
อันนี้ซื่อๆอยู่ถ้าร่างกายแข็งแรงกว่านี้ก็สิไคอยู่
อันมันคือดังกอกแกกกอกแกก
ก็เหล็กมันก็นั่นกลไกมันก็บ่นั่นดอก ปลอดภัยอยู่ ต้องตื่นเต้น
โอ้ยเสียว เนี่ยแต่เก่าข้างหลังมันน่ะเนี่ย
สูง สามรอบเลยค่ะ
อ๋อแต่เก่ามันเป็นเดินเลยเนี่ยบ่ได้เป็นสวนหย่อมจั่งซี้
อ๋อ
ขึ้นไปไหมค่ะมีล้อรถด้วย
เป็นสนามเดินลงรถจอดอยู่นี่ล่ะเอ้ยรถก็จอดจั่งซั้นล่ะจ้ะ
เห็นแล้วโอ้
จอดมาฮอดนี่บัดนี้ยามนั้นก็เขาก็สิมาลงคอนเสิร์ต ของเบียร์เบียร์ช้างเลยล่ะ
ครับ
พวกดาราพวกแท็กพวกหยังหมู่นักร้องหยังเขาก็มาเที่ยวหนึ่งอั่น
พ่อแม่สู้
แท็กกลุ่มขับรถฮาร์เลย์เขาเหมือนเขามาจัดงานไหมล่ะ
ครับ ครับ
ดารามาหลายอยู่เดะ
ครับ
ได้ยินแต่เสียงรถดอกว่า มันเสียงดัง
ขึ้นเพลงแล้วทุกคน
อันนี้เขาเฮ็ด มีตลาดอาหาร อันนี้กว่าแต่กี้
คือมีหม้องนั่งหม้องนอนนำซั้นคาเฟติ
น่าจะเป็นของร้านอาหารหม้องหั้นมั้งคะ เราก็บ่รู้แต่กี้มันบ่มีจั่งซี้
มีโต๊ะให้กิน กินก็ได้นอนก็ได้ว่าติ คือเป็นหม้องนั่งเล่นซื่อซื่อ
บ่นะบ่รู้คือกันน่าจะเป็นหม้องนั่งเล่นซื่อซื่อบ่
เป็นหม้องให้ชิลชิลว่าติ
มันขึ้นสูง
โซนชิลว่าติ โซนพักผ่อน
สูงมาก กำลังขึ้นชั้นบนสุด มีตึกทางนู้นก็สวย เราก็เป็นคนมืดๆตื้อๆกำลังลงเหรอ
โอ้ก็วินแหน่ล่ะ
ข้างล่าง สูง
อ้ายวินบ่
แอบ
ให้มึน ให้มึนหัวอยู่แล้ว
รู้สึกไม่ค่อยคุ้มนะ <laughs> ก็คนละ500ไง ค่ะ
เพื่อความสุขของลูกนี่ล่ะความสุข
มันเสียจุยมากกว่ามันไม่มีความจุกที่ได้จ่ายเงินเยอะ
รถแล่นมันแพงกว่านี้เด้อ คำว่าแล่น
หนูไม่ได้จะไปฮาร์วาร์ดแลนด์
เนเวอร์นะ
ไปแค่นิวซีแลนด์เลยไทยแลนด์อะไรอ่ะ มันคิดถึงแต่คำว่าเขอะแล้วก็ตัวซีขึ้นก่อน
ข้อยจ่ายค่าเน็ตไปว่ามันคือช้าแท้
เน็ตทรูบ่ค่อยใช้ได้เดะ บ่ได้เดะ เน็ตพอล้วนๆ
โอ้โห
ข้อยฝากย้ายมาเห็นหมู่ในเฟซมันจ่มอยู่ว่า เน็ตทรูมันเลยย้ายไปใช้วันทูคอล เห็นอ้ายว่ามันดีจั่งซั้นจั่งซี้ก็เลยว่าย้าย
กี้ดีอยู่ บัดแต่ทรูดีแตกควบเข้ากันนั่นก็ พอล้วน ทรูคอลก็ดีอยู่เดะ ดีอยู่บางโซน
จานกบ่ทันได้จ่ายค่าเน็ตมันคือว่าจ่ายแล้ววะ
จ่ายค่าเน็ต แบตอ้ายก็หมดแล้วล่ะ
ขอบคุณที่ชำระค่าบริการตามกำหนด เพื่อรับสิทธิ์โอเค นกจ่ายเลย
ครบ3รอบยัง
มันจะอีกรอบหนึ่งแล้วลูก
แบบก้นไม่กุ้ม ชาติหน้าฉันจะไม่มีวันมาเล่นที่นี่อีก ถ้าเราเป็นคนแก่พวกเราน่าจะได้จ่าย น้อยๆ ช่างเถอะคุณสวยไม่ต้องลำบาก
เพราะว่ามันเกิดลูกนี่ล่ะก็พามา
อุ้ยม้าหมุน
กลับไปก็ตั้งใจช่วยพ่อแม่ทำงานตั่วบัดนี้
อย่า
บอกยากบอกแปง
บ่ได้มาง่ายง่ายเดะโลก บ่แม่นเจ้าของคิดว่าได้มานี่ก็ได้มานี่มันดีแล้วเดะ แต่ป่าหาเงินจนว่าได้แยกย้ายยังบ่ได้พามาปานนี้เดะ
แม่ก็หั้นแต่ได้มาเที่ยแรกได้ขึ้นเที่ยแรกเลยแหมแพงปานนี้แต่กี้แม่เฮ็ดแต่งานซื่อซื่อบ่ได้ขึ้น สวยอยู่
อ๋อตึกสูงใหญ่
คือจั่งอั่น อยู่อั่นหยังก่อนนะอยู่ต่างประเทศ ประเทศอิหยังเกาะอ้ายนิวเป็นเยอรมันบ่หรือนิวซีแลนด์บ่ที่มันเป็นแม่น้ำคือเราจั่งซี้แหม
ครับ แม่นบ่ ครับ เป็นกระเช้า
เฮ้อบ่ได้หมายถึงว่าหมายถึงว่าวิวนี่แหมแล้วก็มันมีแม่น้ำแล้วคนไทยเรามักไปเที่ยวอยู่เมืองนอกอะยุโรปอยู่ไสเขาจะไปถ่ายอยู่ข้างแม่น้ำเป็นวิวเมืองจั่งซี้เนาะ
ครับ ครับ แม่นหมดครับ โซนนี้เป็นโซนเยอรมันไปนิวซีแลนด์
อันนั้นก็เป็นแบบงามงาม
ฮอลแลนด์ไป
บ้านเราก็งามแหมยามกลางคืนแหม
เราก็งาม บ้านเรางาม ผิดแต่มันร้อนซื่อซื่อ
แม่น <laughs>
สวยทุกอย่างยกเว้นอากาศร้อน
โตขึ้นเรียนเป็นนักอวกาศ
ก็บ่ร้อนปานใด เพราะโซนเรามันก็มีไทย ลาว เขมร ก็ติดจีนก็พออยู่
มันมาอยู่เลยตรงเนี้ย
ออกจากเราไปก็เป็นอินดงอินเดีย อิรักไปหมู่นั้นแฮ่งร้อนคัก ทะเลทราย
แม่เห็นว่าอินเดียร้อน
แม่น ประเทศ
เจอกันคลิปหน้า
ออกจากเราไปก็ เย็น